เดี๋ยวลูกน้องมันจะกระโดดใช้ท่าแล้วมันจะมี buff ที่ตัวบอสเป็นน้ำแข็งอะ
อันนี้กดอะไรก่อน
เนี่ยเห็นน้ำแข็งไหม buff ข้างบนดู buff ดิ
เห็นแล้ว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 
ไอ้บอกทุกอย่าง
เฮ้ยใจเย็นดิ
เรียนทุกคาบแต่ไม่ทราบอะไรเลย
<laughs> ไหวปะวะ
มึงถามทากาเลยว่าไหวไหม
ไอ้ทากาไหวไหมไอ้ทากาไอ้ทากาไปแล้วไอ้สัส
กลัวไหวแล้ว ครับดิ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวลูกน้องมันจะ skill แล้ว
<laughs>
เรา buff เดี๋ยวลูกน้องข้างๆอ่ะขวามือมันอ่ะ
รู้เรื่อง
น่ะมาแล้วบึ้มอ่ะลบ
อ่ะกระโดด กระโดด
น่ะได้แล้วที่เหลือก็ทำอะไรก็ทำ
ช่องแชทถูกปากดูกูไม่ต้องนับ turn ใครนับ turn แบนทิ้งเลยบอกว่าหายไป2หายไป3มึงอาจจะหายไป10รอกูแป๊บ
พี่ทำที่30ผ่านยังไงพี่มีคนถาม
อย่าตามกูเงียบ ไอ้เต้ยช่วยด้วยเต้ย
ว่าไงพี่ ช่วยอะไรวะ
เอ้ยลืมเอาสัตว์เลี้ยงมาเอ้ยกูโอ้โหแพ้เลย
โอ้โห เหี้ยสุดดีว่ะ
แพ้แล้ว
มันสุดดีว่ะพี่
แพ้แล้ว เฮ้ยน้ำแข็งลืมลบ เละเทะ เละเทะไอ้เต้ย
ไอ้เหี้ยมึง
เละแล้ว คอมกูระเบิดแล้ว